ที่นี่อ่ะเป็นเรียกว่าใจกลางเมืองเลยก็ได้นะตำแหน่งมันดีมาก แต่มาเจอตึกแบบสร้างไม่เสร็จแบบนี้ เรารู้สึกน่าเสียดายมากเลยตำแหน่งก็ดีสร้างเกือบเสร็จแล้ว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Achin trip China นะครับ ผมอาฉินเป็นคนจีนนะครับตอนนี้ผมอยู่เมืองหลายปินมณฑลกวางซีจ้วงนะครับที่นี่บ้านเกิดของผม เอ่อตอนที่ผมลงคลิปนะครับมีคนถามผมเยอะมากเลยว่าตอนนี้เศรษฐกิจจีน ไม่ดีใช่ไหมตอนนี้คนจีนเขาตกงานเยอะใช่ไหมผมจะบอกเลยนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับตอนนี้เศรษฐกิจจีนมันตกต่ำมากแล้วก็มีคนจีนเขาตกงานเยอะมากเลยครับถ้าเปรียบเทียบกับประมาณเอ่อเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับเศรษฐกิจจีนมันเติบโตเร็วมาก จี ดี พี เติบโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยน่ากลัวแต่ทุกวันนี้เหลือแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจจีนมันมีปัญหากันวันนี้ผมจะเอาเรื่องนึงที่ผมรู้มาว่าเอ่อ ปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจจีนมันตกต่ำอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับนั่นก็คืออสังหาริมทรัพย์ที่จีนนะครับตอนนี้กำลังมีปัญหากัน ตึกคอนโดที่เขาสร้างออกมามันขายไม่ออกนะครับผม เอ่อขายไม่ออกเพราะว่าตอนนี้คนจีนอ่ะเขาไม่ค่อยมีตังค์มาซื้อบ้านกันยิ่งเป็นคนจีนรุ่นใหม่นะครับ ถ้าไม่มีพ่อแม่มาอุดหนุน จะซื้อบ้านในเมืองนี่ยากมากนะครับอย่างเช่นผมนะครับตอนนี้อายุสามสิบแล้ว ผมก็ยังไม่มีบ้านไม่ได้ซื้อบ้านอะไรเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ผมตกงานอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่มีพ่อแม่มาอุดหนุนผมผมก็เลยไม่มีปัญญาไปซื้อบ้านนะครับผม ก็เลยวันนี้ จะพาทุกคนไปชมตึกที่เขาสร้างไม่เสร็จ หน่อยแล้วเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับเพื่อนสองคนที่เคยซื้อ บ้านในเมืองให้ทุกคนฟังแล้วก็อยากแบ่งปันความรู้กันให้ทุกคนเข้าใจว่าเอ้ย ได้ความรู้ว่าทำไมเศรษฐกิจจีนไม่ดี มาแบ่งปันความรู้กันนะครับเดี๋ยวเราไปชมตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จก่อนมันอยู่ข้างหลังนะครับผม มีสองตึกเลยครับ ตึกที่ผมอยากพาทุกคนมาชมนะครับก็อยู่ข้างหน้านี่เองนะครับผมจำได้น่าจะประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ สร้างไม่เสร็จนะครับอันนี้คืออีกตึกหนึ่งแล้วฝั่งโน้นก็ยังมีด้วยนะครับผมสร้างไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเรา ไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ ที่นี่อ่ะเป็นเรียกว่าใจกลางเมืองเลยก็ได้นะตำแหน่งมันดีมาก แต่มาเจอตึกแบบสร้างไม่เสร็จแบบนี้ เรารู้สึกน่าเสียดายมากเลยตำแหน่งก็ดีสร้างเกือบเสร็จแล้ว ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับ ข้างในก็ ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะมันก็มีแค่โครงสร้างแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งบาง บางชั้นเขาก็มีพวกก่ออิฐบ้างแล้ว นี่ อันนี้คือรั้วนะครับที่เขาเคยเอามากั้น ผมเจอผมผ่านที่นี่บ่อยนะแต่ตอนนี้เขาเปิดประตูแล้ว เปิดประตูได้แล้วแต่ก่อนเขาไม่มีประตูแบบนี้ให้เปิดเข้าไปนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเรามาดูตรงนี้กันอันนี้คือ รั้วที่เขากั้นไว้นะครับไม่ให้คนเข้าไปข้างใน ถ้าเป็นตึกที่เขากำลังก่อสร้างกำกำลังทำอยู่นะเขาก็ไม่ได้ สร้าง กำแพงแบบนี้เพื่อกั้นไม่ให้คนเข้าไปข้างในแต่ทุกคนเรามาดูหน่อยเขาเอาพวก เอ่อ ป้ายโฆษณามาติดอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีคนมา ทำโฆษณาอะไรต่างๆ เขาเข้าใจไหมที่เขาแบบ ไม่ได้สร้างต่อแล้วถ้าคนเขาจะสร้างต่อเขาต้องเอากำแพงออกแล้วก็เอาอิฐมาเอาวัตถุวัสดุมาทำเพิ่มนะ แต่ตอนนี้ ไม่มีอะไรเลยครับ เสียดายมากประมาณยี่สิบชั้นนะครับ สร้างไม่เสร็จ ตอนนี้เราได้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ ตึกนี้ก็สร้างไม่เสร็จเหมือนกันแต่ฝั่งนี้มันดีอีกดีหน่อยนึงคือมีคนมาเช่าข้างล่างนะเพื่อมา ตกแต่งแล้วก็ขายของแต่ฝั่งนู้นไม่มีใครเช่าเลยครับปล่อยทิ้งแบบนั้น เสียดายมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันข้างหน้าตรงนี้มันเข้าไปได้นะครับ ข้างหลังก็ยังมีอีกนะครับอีกตึกหนึ่งที่เขาสร้างไม่เสร็จ นู่นนะครับผม ผมจำได้นะครับนานแล้วไม่มีแบบ มาสร้างเพิ่มอะไรเลย น่าจะเป็นบริษัทที่เขาสร้างตึกแบบนี้เขาไม่มีเงินมั้ง หรือว่าคือ การเงินมีปัญหานะสร้างแล้วไม่มีคนมาซื้อ ตอนนี้เรากำลังเข้ามา เอ่อ ตรงตึกนี้นะครับ นี่มีของอะไรที่มาทิ้งอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยครับ ข้างล่างมีน้ำด้วย เหมือนเคยมีคนเขามาเดินเล่นตรงนี้นะแต่ตอนนี้เขาปิดไว้แล้ว เงียบมากเลยถ้าให้ผมมาเดินกลางคืนแบบนี้นะผมไม่กล้ามานะ ข้างล่างมันมีน้ำด้วยนะครับน้ำน่าจะลึกประมาณหนึ่งเมตรกว่านะ กลางคืนมา กลางวันอย่างตอนนี้ผมมานะผมก็รู้สึกหลอนนิดนึงนะครับ เหมือนเด็กที่อยู่แถวสาทรนั้นที่เขามีเรื่องเล่าอะไรแบบสร้างไม่เสร็จ แต่ก่อนนะไทยก็นิยมสร้างตึกกันแหละแต่ตอนนี้ เขาไม่ค่อยสร้างเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามัน อิ่มตัวนะครับ ตอนนี้ที่ไทยส่วนมากตึกที่เก่า มันมีเยอะ ถ้าเปรียบเทียบกับที่จีนนะจีนก็มีตึกใหม่สร้างเพิ่มมาเรื่อยๆแต่ทุกวันนี้ ผมว่าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะมันถึงจุดที่จะอิ่มตัวแล้วครับผม มันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว สร้างเยอะยังไงก็มีคนซื้อ อันนี้ตังทั้งนั้นเลยเสียดายมาก ทิ้งขยะ เนี่ย ไม่มีใครเข้ามานะเนี่ย โอ้ แต่เราไปทางนี้นะครับ โอ้ย เนี่ยตึก ที่สร้างไม่เสร็จอยู่ข้างหน้านะแต่ที่เนี่ย แค่สร้างได้ชั้นเดียวนะครับผมไม่สร้างต่อแล้ว แค่ชั้นเดียวไม่สร้างต่อแล้ว ส่วนฝั่งนี้นะ เหมือนก็สร้างได้แค่ช่วงล่างนะเหมือนเป็นลานจอดรถอะไรสักอย่าง แต่ ถ้าขึ้นไปหน่อยนึงไม่มีแล้ว เสียดายมาก ทิ้งไว้ตรงนี้ ไม่มีใครเอาเงินมา ทุ่มเทเพื่อ แบบสร้างให้มันเสร็จแล้วก็ ปล่อยให้คนมา ซื้อต่อเช่าเช่าก็ได้นะ แต่ว่า สงสัยแหละรัฐบาลท้องถิ่นก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าถ้าเอาเงินมา ทุ่มเทแบบนี้นะมันไม่ใช่น้อยนะครับผม โหเยอะมากเลย ที่นี่ใจกลางเมืองอะนะ เสียดายอะทุกคน ดูสิ มันจะเสร็จแล้วเหลือนิดเดียว ตกแต่ง ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน เงินทั้งนั้นเลยครับ นี่ฝั่งนี้ก็ ไอ้ แพวกเหล็กเยอะมาก ไม่มีอะไรทำตัดเอาไปขายดีกว่าไหม <laughs> ตึกร้าง นี่ดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็สร้างได้ เหมือนนานแล้วนะ แต่ว่ามองไปนะตรงระเบียงนะเขาไม่มีแบบตากผ้าเลยไม่เห็น ไม่เห็นมีพวกเสื้อผ้าเท่าไหร่นะ สงสัยก็สร้างไม่เสร็จเลยว่า ขายไม่ออกเหมือนกัน เสียดายมาก แล้วฝั่งโน้นนะครับ อันนี้คือบ้าน คนจีนที่เขาอยู่ในเมือง แบบไม่เจริญมากจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตึกที่เขาสร้างต่อเติมไปเรื่อยๆ สร้างสี่ห้าชั้นเลย วันนี้ผมก็งงเหมือนกัน คนเราอะนะ เต็มที่ใช้แค่สามชั้นเอง แต่เขาสร้าง สี่ชั้นห้าชั้นหกชั้น ขึ้นไปไม่รู้เพื่ออะไรอาจจะเอาไว้เป็นหน้าตาของเราดูมีฐานะมากมั้ง อันนี้มันเป็นไปได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นคนที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่ที่จีนมา เขาจะรู้ว่าความคิดคนจีนมันจะเป็นแบบไหน เงินล้วนๆนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป บนตึกดูนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศ ชั้นหนึ่ง อันนี้คือบันไดนะครับ ขึ้นไป ดูว่า ข้างบนมันจะเป็นแบบไหน โอ้ มีน้ำไหลด้วย ยังมีรอยอยู่เลย บันไดแบบนี้เขาไม่ได้สร้างแบบ ดูมาตรฐานดีนะ อันนี้คือชั้นที่สองนะครับทุกคน ขึ้นไปก็ยังมีอีก อันนี้ก็แค่ชั้นที่สองเอง สงสัยเขา ทำเป็นห้างหรือว่าทำเป็นลานจอดรถเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นลานจอดรถนะ ถ้าไม่ใช่ลานจอดรถเขาจะ ไม่ได้ สร้างเป็นลักษณะแบบนี้ ดู อืม เงินล้วนๆจ้า ครับ เดี๋ยวผมเอา เอ่อเพื่อนที่เคยซื้อบ้านคอนโดในเมืองเล่าให้ทุกคนฟังนะ คือผมมีเพื่อนสองคนนะ อีกคนนึงอ่ะ เขาตอนนี้อยู่หนานหนิงนะครับ หนานหนิงเป็นเมืองเอกของ มณฑลกวางสีนะ ตอนนี้เขาซื้อบ้านอยู่หนานหนิง ทำไมเขาซื้อได้ เพราะว่าพ่อแม่เขาช่วยออกตังค์นะครับ ซื้อมาหลายปีแล้ว พอเพื่อนอ่ะเรียนจบมหาลัยก็สามารถเข้าไปพักได้ทันทีเลยครับ ถ้าให้เพื่อนอ่ะ ทำงาน หาเงินนะ เต็มที่เงินเดือนเดือนละประมาณ หก เอ่อ สามหมื่นบาทไทยนะครับ ถ้าให้เราไปผ่อนบ้านแบบนี้ มันไม่ไหว คือตอนนี้ เพื่อนสบายแล้ว เพราะว่ามีพ่อแม่อุดหนุน ซื้อบ้านไม่ต้องจ่ายค่า ค่างวดหนี้สินอะไรแล้ว คือตอนนี้สบายมากเพื่อน แล้วก็แต่งงานแล้วด้วย เพราะว่าเรามีเพื่อนแล้วเราก็ ไม่เพราะว่าเรามีบ้านแล้วเราก็สามารถเอาไปเป็นเงื่อนไขให้ผู้หญิงดูได้ว่าเออเรามีบ้านแล้วนะเราไม่ต้องมาลำบากต้องมาทำงานหนักเพื่อผ่อนบ้าน เพื่อเข้าไปพักนะ คือนี่แหละครับมีบ้าน เราจะมีโอกาสหาผู้หญิง มาแต่งงานสร้างครอบครัวกับเราได้สูง แล้วเพื่อนอีกคนนึงนะครับผมเพื่อนอีกคนนึงก็ซื้อบ้านอยู่ที่หนานหนิงเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่มีแฟนนะ ซื้อบ้านไว้แพงมากเลยครับน่าจะประมาณ ประมาณประมาณ หลายล้านนะครับแล้วก็ดาวไปก็เยอะดาวไปเกือบห้าแสน ห้าแสนเหลือเหลือเหลือหนึ่งล้านผมจำไม่ได้แล้ว แล้วเพื่อนคนนี้เขาไม่มีแฟนนะครับผมตอนนี้ค่างวดเดือนละสองหมื่นห้า แล้วเขาซื้อบ้านอยู่หนานหนิงไปทำงานที่อีกที่หนึ่งอีกมณฑลหนึ่งกวางตุ้งนะครับ ทำงานมาเงินเดือนประมาณ สามหมื่นกว่าแต่ต้องเอาต้องเอาเงิน เงินเดือนประมาณสองหมื่นห้าเอาไปเพื่อจ่าย ค่า บ้านนะครับผมทั้งที่ไม่ได้พักอยู่ในบ้านแบบนี้ ลำบากมากเลยเราต้องผ่อนมาประมาณยี่สิบกว่าปีอะดูดิ แฟนก็ไม่มีไม่มีใครมาช่วยจ่าย ค่าบ้านต่างๆลำบากมากซื้อแล้วไม่ได้พักนี่แหละครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนจีนรุ่นใหม่ความคิดเปลี่ยนไป เขา ชอบสบายมากกว่านะถ้าเราซื้อบ้านแล้วเรา รู้สึกเครียด ต้องทำงานหนัก แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะแค่ทำงานอย่างเดียวเพื่อเอามาผ่อนบ้านผ่อน ผ่อนบ้านแบบนี้นะ มันไม่คุ้มอ่ะเราเกิดมาเพื่ออะไรชีวิตเรา เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุขแต่เวลาเรา ซื้อบ้านผ่อนบ้านแล้ว มันรู้สึกไม่มีความสุขอ่ะเวลาป่วยก็ไม่ก็ไม่กล้าขอลา ต่างๆมันมันเครียดแล้วก็เยอะด้วยทำไมเราต้องมาซื้อบ้านแบบนี้ไว้อ่ะ ถ้าเราถ้าเราพักอยู่ ในบ้านหรือว่าเราเข้าเข้าเมืองทำงานแล้วเรา เช่าห้องไม่ได้หรอเวลาเราไม่อยากทำงานหรือว่าเราเกษียณแล้วเราก็จะออกไปบ้านนอกใช้ชีวิตแบบสบายสบายมีความสุข แต่ตอนนี้ซื้อบ้านแล้วทำให้แบบ หนักใจด้วยก็เลยผมว่าคนจีนรุ่นใหม่นะไม่ใช่บ้านรวย ที่บ้านถ้าอุดหนุนจริงๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยซื้อบ้านกันแล้ว แล้วอย่างหนึ่งเรื่องแฟนนะบางตอนนี้ คนจีนผู้ชายจีนเขาหาแฟนหาเมีย คือแต่งงานสร้างครอบครัวยากมากเพราะว่าผู้หญิงจีนมันน้อย บางคนนี่ ซื้อบ้านมาแล้ว พักอยู่คนเดียวเพื่อ ไม่มีแฟนไม่มีผู้หญิง มาอยู่ด้วยอ่ะ บางทีมันก็รู้สึกไม่มีความสุขนะเราจะไปเที่ยวไหนก็ไม่กล้าไปเพราะว่าเราต้องทำงาน เราจะพักผ่อนก็ไม่กล้าพักผ่อนเราต้องไปหางานเพิ่มอีกเพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าบ้านอะไรประมาณนี้ มันเครียดนะ หลายๆอย่างนะ แล้วก็เรื่องโควิดมันก็เป็น อีกปัจจัยหนึ่งทำให้แบบคนจีนไม่มีตังค์ไม่อยากซื้อบ้านกัน ตั้งแต่เจอโควิดมาแล้ว คนคนจีนความความคิดเขาเปลี่ยนไปนะ ถ้า ทุกคนดูเหตุการณ์ที่เซี่ยงไฮ้สิ เขา เจอโควิดมาเขาปิดทุกอย่างเลยครับ คนจีนที่เขาพักอยู่บนตึกอะนะ ไม่ได้ออกไปไหนเหมือนติดคุกเลย บางทีก็ไม่มีข้าวกินด้วย เขาเริ่มคิดได้แล้วว่า เออทำไมเราต้อง ลำบากขนาดนี้ มีบ้านแล้วแต่เราไม่ ไม่ไม่มีไม่อิสระ เรารู้สึกเครียดมากอ่ะ เหมือนติดคุกอ่ะ ผมว่าความคิดคนจีนเปลี่ยนไปนะ ไม่ต้องใช้เวลามาเยอะเพื่อทุ่มเท หาเงินมาผ่อนบ้านแบบนี้นะ อันนี้คือ ความคิดผมที่ผมเคยรู้มานะครับผม สำหรับใครที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ผมมาฉินเป็นคนจีนนะครับ บ๊ายบาย